สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะทุกคนเมื่อกี้กินข้าวไปแล้วนะ แล้วก็ขนมจีนน้ำยาหยวกกินมื้อที่18 ล้าน <laughs> ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วย ทำเอง ไปตัดต้นกล้วยมาสดๆเลยค่ะเมื่อวาน อันนี้คือไม่ได้กินเยอะนะ แต่ว่าถ้วยมันเล็กค่ะ <laughs> ยังไม่ยอมรับอีกว่าตัวเองกินเยอะ เป็นคนที่กินเยอะเป็นมื้อๆนะคะ ตอนเย็นก็คือไม่กินแล้ว แต่กินเป็นมื้อดึกแทนค่ะ <laughs> มาต่างจังหวัดนี่มิ้นกินประมาณ18 ล้านมื้อต่อวัน กินเยอะมาก แล้วเด็กเยอะมากทุกคนเขากำลังเล่นสงกรานต์กันอยู่ โอ้ยส้อมลืมเอาส้อมมา ตายละลืมเอาส้อมมานี่จะ ตักขึ้นไหมเนี่ย ทุกคนยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย อร่อยมาก หอมกระเทียมเจียวสุดๆ แล้วหน้าบ้านอ่ะ ข้อดีอะไรรู้ไหม มีต้นหูกระจงใช่ไหมมันร่ม เด็กไม่ร้อนเลยอ่ะ ไม่ไหวเลยถ้วยเล็ก คนอื่นเข้าใจผิดหมดว่าเรากินเยอะ <laughs> สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย แล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะจ๊ะ ตอนนี้กี่โมงเนี่ย ไม่ได้ใส่นาฬิกา แต่เด็กประมาณ 30-40 คนอะอยู่หน้าบ้านมินอะ อร่อยจนพูดไม่ออก เผ็ดสะใจ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันสงกรานต์แล้วก็ในวันต่อๆไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ